รับเข้าสู่ช่องกัปตันดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานะฮะมา
น่าเข้าไปอาบน้ำตู้อาบน้ำใช่ไหม
เลือกนะครับในส่วนของหน้าต่างเนาะ ร้านใหม่พี่เอกนะฮะ เราอยู่กันที่ Global House นะฮะ
นี้มีมุ้งลวดเหรอหรืออะไร ราคา200
อันนี้น่าจะเป็นแบบอันนั้นอะพี่เอกแบบเขาเรียกอะไรนะ UPVC อะนะ ไม่ใช่อลูมิเนียม
แบบว่าแข็งแรงแต่ว่าเบาอะไรแบบนี้หรอหรือยังไง
อ่าฮะ ใช่น่าจะ แข็งแรงกว่า
เลือกดูกันดูก่อนนะฮะ
หนูจะจับมั่วนะลูกเดี๋ยวมันหล่น
ว่าอะไรเป็นไงอู้มีเหล็กดัดก็ดีนะ
นี่ FC
เฮ้ย
อะไรนี่1,000 เดียว1,050 บาท
ท่าน ลดราคา240 บาทเลยนะจาก1,000 บาท
อือฮึ
ใช่ไหมหรือ1,050
จาก 1,290 บาทลดเหลือ 1,050 บาทตัวนี้
ตัวนี้เลยดิ
อือฮึ
เพราะว่าที่เราเดินดูนี่น่าจะราคาตัวนี้โอเคสุดแล้วอ่ะ
น่าจะถูกสุดแล้วเนาะ แล้วก็มันสวยด้วย
ใช่ไหม
มันถูกแล้วก็มันดูดีมัน
ไม่ขี้เหร่นะพี่ว่าโอเคเลยนะ
ไม่ขี้เหร่เลย มันก็น่าจะมาตรฐานทั่วไปที่เราติดกันแหละ
เหมือนบ้านยายนางเหมือนบ้านน้องๆอะไรแบบนี้นะ
อ่าฮะ
โอ้แจ่มเลยเอาตัวนี้แหละ
นี่ พี่ก็มาเจอแล้วนะฮะหน้าต่างที่ชอบนะฮะ
ร้อย
เม็ดคูณเม็ด1 เม็ดคูณ1 เม็ดนะครับผม
จัดตัวนี้ไปเลยแล้วถ้างั้นนะ
นี่
เนาะ
อือฮึ
ที่เราจะเลือกซื้อเนาะ
พี่บอกว่าเจอแล้ว
เราเอาเป็นตัวนี้นะฮะที่มันราคามันกำลังลดราคาเลย
ครับผม
ตัวนี้นะทุกท่านแล้วเดี๋ยวเราไป เลือกอย่างอื่นต่อหรือไปข้างนอกเนาะเพราะว่าตอนนี้มีเสียงเพลงนะฮะขออนุญาต่
เสียงเพลง ใช
ปิด เพราะว่าอยู่โน่นมัน
FC เมื่อกี้หลังจากที่เราเลือก ในส่วนของหน้าต่างเนาะได้ครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะ ก็คือ2บานนะครับ
จะมาดูท่อร้อยสายไปเลย
พี่ก็จะมาดูในส่วนของท่อร้อยสายไฟนะฮะ
เพราะว่า พี่อ่ะชอบสีขาวแล้วมันจะได้เข้ากับไม้ฝาเราแล้วก็เข้ากับเหล็กเราเพราะว่า
มันดูกลมกลืนไปเนาะ
ที่โน่นไม่ค่อยมีสีขาว
อือฮึ
เราก็เลยจะมาซื้อไปด้วยเลยแล้วก็ราคาก็ ลดราคาด้วยอีกต่างหากนี่
ประหยัดไป14 บาท
31 บาทเดี๋ยวจะเอาไปสัก
จาก45เหลือ31 บาท
3/8เนาะเดี๋ยว ต้องให้เขาจบก่อนว่าเอาเท่าไหร่ ยังไง เราต้องแบกไปเลยไหมหรือว่าเราบอกเขา
น่าจะบอกเขาหรือเปล่า
เราก็ซื้อ
หรือว่าแบกไปเลยเหรอ ผมก็ไม่เคยซื้อเท่าไหร่เหมือนกัน
สรุปผมได้แล้วนะทุกท่านผมจะเอาตัวนี้
เนี่ย เอาท่อเป็นสีขาวเนาะเอากี่เส้นครับ
สีขาว เอาน่าจะเอาสัก10
ท่อ10 เส้นนะเป็นสีขาว
2 3
นี่ก็จะกลมกลืนไปกับตัวบ้านเลยนะฮะปกติ
ใช่
ทั่วไปเขาจะใช้เป็นสีเหลืองสีอะไรเนาะมันก็จะดูตัดกัน
ครับ
แต่เราชอบความเนียนๆนะเรียบๆกลมกลืนนะครับ
กลมกลืนกลมกลืน เอาเป็นสีขาวไปเลย
สีขาวโอ้ราคาก็จะถูกกว่าสีเหลืองด้วย
ใช่ไหม
สีเหลืองมัน39ตัวนั้น รุ่นเดียวกันใช่ไหม
รุ่นเดียวกัน
หรือเป็นตัวนี้เหรอ ตัวนี้44น่าจะ44เพราะมัน4หุ่นเนาะ
ลดราคาเนาะแต่สีขาว
อือฮึ
แต่ขาดแล้วใช้บ้านใช้ได้อยู่
ใช่
เอางั้นเดี๋ยวเราทำไงดี
นี่นะ ท่อก็ถูกสุดเลย เส้นละ31บาทนะครับถ้าเป็นสีเหลืองก็จะอยู่ที่44บาท
เดี๋ยวเราจดไปเลยดีกว่ามั้ง
44บาทกับ
มีปากกาไม่มี
39บาทนะตัวถูกสุด
ปากกาไม่มีเดี๋ยวเราถ่ายรูปไปให้เขาดูก็ได้
อือฮึถ่ายรูปไปเปิดบินตรงนู้นเหรอ
ว่าเราเอาตัวนี้
นี่
VGG ยี่ห้ออะไรเนี่ย อ่ะ ลองใส่ให้หน่อยว่าเอาตัวนี้
VCG VEG
เห็นนี้นะ
สแกนใช่ไหม
ไม่ให้ดูว่ามีโอเค ให้ได้ถ่ายรูปถ้าจะให้เขาดูว่าเราจะเอาตัวนี้ด้วย
หนูเล่นอะไรอ่ะ
ส่วนพวกข้อตรงข้อต่อเดี๋ย้ว
โอ รางนี้เนาะ
สั่งซื้อออนไลน์
ซื้อไปเดินที่บ้าน
ครับโอเค
เดี๋ยววันหลังค่อยมาซื้อ
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาดูน็อตกัน
ไปลูกไปมาเลยลูก เดี๋ยวพี่ก็จะต้องไปซื้อต่อนะฮะน่าจะมีเป็นน็อตเป็นอะไรไปด้วย
สำหรับยิงไม้ฝา
น็อตยิงไม้ฝาที่เราซื้อเนาะ
เราไปเจอกันตรงน็อตเลยครับผม
ไปเดินทางกันต่อครับ พี่ตันเหมือนจะชอบ อ่างหรือเปล่า <laughs> โอ้เป็นโซนใหญ่เลยอย่าลงไปนะลูกดูเฉยๆอย่าลงไป นี่ เดี๋ยวหัวทิ่มลงไปในนั้นนะขึ้นมาไปดูฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวพี่เอกไปเปิดบินก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างเนาะที่เรา สั่งไว้เมื่อกี้นะ2บาน นี่เขาเขียนมาให้แล้ว นี่หน้าตาประมาณนี้เลย1 เมตรคูณ1 เมตรนะ
อยากได้ ท่อไฟอ่ะ ยังผมไม่เห็นใครผมเลยถ่ายให้ดู บอก โอ้นี่บอก ข้างในบอก แยกแค่ต้องออกมาเนาะ บอก เราต้องให้เขาเอามาให้เราบอก
นี่ FC ก็ เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของท่ออีก10เส้นเนาะท่อ100สายนะ ส่วนพี่กัปตันก็นี่แหละฮะยังคงซนอยู่นะระวังแตกนะลูก ขอลุงเอกแตกนะ เดี๋ยวท่านตอนนี้ก็เดินออกมาข้างนอกแล้วนะครับผมเพราะว่า เขาจะขึ้นของบางส่วนก่อนเนาะ ผมก็เลยมารอรับที่รถนะฮะ พี่ก็จะรอในส่วนของท่อ100สายนะฮะแล้วก็ หน้าต่างออกมานะฮะ พนักงานบอกว่าให้มารอที่รถ เดี๋ยวจะขึ้นของให้ก่อนนะครับ เราก็จะเปิดรถรอเลย เดี๋ยวมาดูน้องหน่อยลูก น้องตื่นหรือยังเอ่ย ตื่นหรือยัง ยังเหรอ อ๋อ หลับนานเนาะ พี่กัปตันจะขึ้นแล้วเหรอ มาขึ้นทางนี้ ขึ้นไปเลย นี่สิ เดี๋ยวเราก็รอรับของนะครับผม ภารกิจของเรานะฮะทั้ง 3 อย่างเนาะ อย่างที่ 1 ก็คือไม้ฝาเชื้อราอย่างที่ 2 ก็จะเป็นหน้าต่าง และอย่างที่ 3 ก็จะเป็น ท่อร้อยสายไฟนะครับ เราก็ได้ครบทุกอย่างเลย เดี๋ยวรอทางพนักงาน เอามาขึ้นรถให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็เดี๋ยว เดินทางกลับกันนะครับ ตอนที่ขึ้นของเสร็จ เนาะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทั้งหมดมี ไม้ฝา 1 อย่างที่ 2 หน้าต่าง อย่างที่ 3 ท่อร้อยสายไฟ อย่างที่ 4 น็อตนะฮะ 5 รายการทั้งหมดที่เรามาโกลบอลในวันนี้ เนาะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะ ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ